นี่คือเปียโนไฟฟ้าลิ่มไม้แท้ๆ แถมได้เสียงเปียโนชื่อดังจากเยอรมันตัวหนึ่งเกือบ สิบ ล้าน และนี่คือ Samick DP-SN แปดสิบแปด ครับเปียโนไฟฟ้าจากเกาหลีครับ สัมผัสลิ่มเป็น hybrid wood คีย์เป็นไม้แท้ๆ ใช้เสียง Seiler เปียโนแบรนด์ชื่อดังจากเยอรมัน ให้เสียงแหลมที่ใส ชัดเจนสว่างไสว และเสียงต่ำหนาลึกหนักแน่นเสียงมีมิติ และที่สำคัญครับเปียโน Seiler ตัวหนึ่งเนี่ยราคาเกือบ สิบ ล้านครับ หน้าจอเป็นระบบ touch screen เลือกเสียงปรับค่าต่างๆ ได้ง่ายมาก มีเสียงเครื่องดนตรีให้เลือกใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เสียง น้ำหนักแบบ Hammer Action ได้สัมผัสและน้ำหนักใกล้เคียงกับเปียโนจริง การตอบสนอง smooth มากๆครับ มีเซ็นเซอร์ถึง ห้า ตัว เล่น dynamic ได้แบบเนียนสุดๆครับ รองรับ polyphony ถึง สองร้อยห้าสิบหก ตัวโน้ตครับ ซึ่งถือว่าสูงมากครับ เล่นเพลงยากๆ ได้โดยเสียงไม่ขาดหายครับ ติดตั้งลำโพงมาให้ถึง สี่ ตัวครับทำให้เสียงดัง กังวาน และมีมิติครบทุกย่านเสียงครับ รองรับการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน K-pop Piano ครับ ไม่ว่าจะเรียนหรือจะเล่นครับ ก็เหมือนมีคุณครูมาสอนอยู่ข้างๆเลยครับ ตัวเครื่องให้ความหรูหรา แข็งแรง วางมุมไหนในบ้านก็ดูดีครับ ราคาเพียง สองหมื่น กลางๆ เท่านั้นครับ แต่ได้เปียโนลิ่มไม้สัมผัสดี แถมเสียงระดับท็อป และยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรู ฟังก์ชันครบครัน ไม่ว่าจะเรียนหรือจะเล่นจบในตัวเดียวคุ้มค่าสุดๆครับ มี pedal สามทางและแถมเก้าอี้ให้ด้วยนะครับ ครบคุ้ม อยากให้ลองเข้ามาสัมผัสตัวจริงของเจ้าตัวนี้ได้ที่ Music Arms ทั้ง สิบสาม สาขา หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ
Music Arms.